สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ หลายคนวันนี้อยากจะมีโมเมนต์แบบนี้นะครับ เดินเข้ามาที่ ธนาคารนะครับธกส.หรือว่ากรุงไทย หรือว่าออมสิน มาทำอะไรฮะ มากู้เงิน <laughs> ไม่ใช่ฮะ <laughs> ไม่ใช่มากู้เงินครับ หลายคนคงอยากจะมีโมเมนต์อย่างนี้ ทุกวันที่ 1 กับวันที่ 16 นะครับ วันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะฮะ ดีตรงไหนครับ นี่ฮะ ดีตรงนี้ครับแฟบ ดีเนาะ1 2 3นะฮะ เลขที่ออก 53 ครับ อันนี้เหมาหมดแล้วนะ มันมีแค่นี้นะฮะ ถ้ามีเยอะกว่านี้ก็จะเหมาหมดนะครับ 53 นะฮะ ฉะนั้นเราก็ไม่ต้องช้านะครับ เตรียมบัตรประชาชน แล้วก็บัญชีนะฮะให้พร้อม แล้วก็จะเดินเข้าไปนะครับ ถอนเงินครับ เอานี้ไปแลกได้เลยนะฮะ น่าจะกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ น่าจะน้อยกว่าร้านทั่วไปนะ ร้านทั่วไปน่าจะ 3% อันนี้น่าจะเปอร์เซ็นต์เดียวหรือ 2% นะครับประมาณนี้ เอาละครับ3ตัวนะฮะไม่ใช่3ตัว3ใบนะฮะ2ตัวนะครับ53ตรงๆแหมอยากจะมีโมเมนต์อย่างนี้ นะครับ พร้อมแล้วก็ ไปเลยดีกว่า งวดหน้าขอให้ทุกท่าน โชคดีนะครับ นะอยากให้มีโมเมนต์อย่างนี้หลายๆคนนะฮะ ขอให้โชคดีนะครับ53งวดนี้งวดต่อไป1มิถุนา จะออกอะไรยังไงนะฮะขอให้ทุกท่านโชคดีอวยพรตรงนี้นะครับ ขอให้ถูกรางวัลที่5ที่4ที่3ที่2ที่1ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ